ASMR Gamer นะครับ วันนี้ผมมีภาพจาก Operation Steel Wave มาให้ดูนะครับ ก็ได้เป็นภาพของฝรั่งที่เก็บเอาไว้ พวกที่เขาได้ test มั้งฮะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ โอเคครับ จะเป็นแบบนี้ นี่คือหน้าโหลดหลักนะครับ จะเป็นแบบนี้ ต่อมาก็เป็นการ rework ด่าน House นะครับ สังเกตว่า ประตูลงรถบานใหญ่จะเล็กลงนิดนึง แล้วก็มีเพิ่มหน้าต่างด้านซ้ายมาด้านล่าง แล้วก็ยังคงที่จะมีหน้าต่างอยู่บนประตูลงรถชั้น2เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้อยู่ตรงกลางแล้ว มันมาอยู่ขวาหน่อย แล้วก็ฝั่งขวาของบ้านเนี่ยคือมันไม่มีระเบียง อ้อ มันน่าจะมีนะฮะ แต่ว่ารู้สึกมันจะลดนิดนึง แต่ก็ชั้น3นี้รู้สึกจะเพิ่มระเบียงมา เหมือนบ้านจะใหญ่ขึ้นนะฮะ รู้สึกว่าบ้านนี้เหมือนจะรวยขึ้นแล้วก็เขาพูดไงว่าต่อเติมบ้านนะฮะ สังเกตว่าหน้าบ้านจะมีนี่แล้ว ทำเป็นประตูรั้วแล้ว โอเคฮะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ แต่ผมยังมองไม่เห็นจุดที่มีกล้องวงจรปิดนะนี้ไม่แน่ใจว่าจะอยู่ตรงไหน โอเคฮะ ต่อมาก็เป็นภาพของอุปกรณ์นะครับ ก็มีของ Melusi กับ Ace นะครับ Melusi ก็แน่นอนว่าน่าจะเป็น Defender แน่นอน ส่วน Ace ก็ Attack ครับ Melusi รู้สึกว่าเป็นอุปกรณ์รูปแบบที่รู้สึกจะเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมคล้ายๆกับพวกเขาเรียกว่าอะไรกล้อง360องศาแต่จริงๆไม่ใช่กล้อง360องศาผมเปรียบเทียบประมาณว่ากล้อง360องศาในนี้ฮะในชีวิตจริงที่เราซื้อตาม Lazada อะไรพวกนี้นะฮะโอเคครับมันก็จะเป็นแบบนี้มันจะมีดวงไฟขึ้นมาสีฟ้าสามดวงลักษณะเหมือนสามเหลี่ยมแต่ไม่รู้ว่ามันน่าจะปาไปติดแล้วมันเปลี่ยนรูปแบบเป็นแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจรู้สึกว่าตอนที่ถือกับตอนที่แปะอยู่บนพวกผนังอะไรมันไม่เหมือนกันนะฮะนี่ไม่แน่ใจแต่มันจะส่งคลื่นเสียงหรืออะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอดูอีกทีนี้ไม่ชัวร์แน่นอนส่วน Attacker ก็คือ Ace นี่ก็แน่นอนว่าน่าจะเป็นตัวที่เจาะ Reinforce เหมือนเดิมฮะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะเจาะในรูปแบบลักษณะยังไงฮะอันนี้ต้องรอดูเหมือนกันต่อมาก็เป็นรูปโหลดของ Ace ตอนที่การจะโหลดเข้าเริ่มเกมนะครับแล้วก็มีไอคอนเป็นรูป Ace ก็คือพูดง่ายว่าเป็นไพ่ Ace นั่นนะฮะต่อมาก็เป็นรูปของอะไรเนี่ย Fuze AK with NATO Scope ก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงนะอันนี้ผมไม่ชัวร์เพราะไม่ค่อยได้เล่นฟิลบ่อยต่อมาก็เป็น เป็นกิฟต์ อุปกรณ์ของ Ace นะครับ ที่ถูกทำลายโดยไฟฟ้าของ Electrolock หรือว่า แบตเตอรี่ของ Bandit นะฮะ Electrolock ก็ของ Kaid นะฮะ ต่อมาก็เป็นรูป มันเขียนว่า Night Haven Ace Gadget ก็ มันน่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร เอามาถือก่อนที่จะปา ก่อนที่จะติดตั้งอะไรประมาณนี้ฮะ ก็จะเป็นมาลักษณะนี้เป็นแท่งทรงกระบอกกลมๆไม่ใหญ่มาก แล้วต้องมาดูว่ามันจะใช้ปาไป หรือว่ามันจะเอาไปแปะเหมือนเทอร์ไมต์เนี่ยต้อง อยากรู้เหมือนกันนี่ฮะ อันนี้เป็นใกล้ๆ น่าจะไปแปะมั้งไม่แน่ใจนะ คือดูลักษณะของเครื่องหมายบวกที่มันติดอยู่กับ Reinforce เนี่ย ไอ้เครื่องหมายบวกของ Reinforce เนี่ยเห็นไหมมัน แล้วคือมันไปวางอยู่ลักษณะของตรงกลางพอดีอะ ไม่แน่ใจนะนี่ นี่ฮะ นี่ภาพใหญ่ขึ้น การเจาะจะหยาบๆเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ คงเป็นเพราะว่าอุปกรณ์มันเล็กด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับจะประมาณนี้ สังเกตว่ามันจะมีควันอะไรไม่รู้ออกมาจากแท่งแก๊สไอ้สีแดงๆด้วยเนี่ย ดูฮะ สังเกตว่าไอ้กระบอกส้มมาร่วงไว้อยู่ที่พื้นแล้วภาพเนี้ย หรือว่ามันเจาะได้ 3 ครั้ง ไอ้รูปบนเนี่ยอาจจะเป็นการเจาะครั้งแรกแล้ว 1 ครั้ง ส่วนตรงกลางนี่กำลังจะเจาะครั้งที่2ก็เป็นกลายเป็นภาพนี้ กระบอกส้มๆนี่น่าจะปล่อยไอ้ลูกแดงๆนี้ออกมาหรือเปล่า อะไรประมาณนี้เนี่ย คือเหมือน ไหลลงมาเป็นเชือกบันไดอะไรประมาณนี้ฮะ มันไม่ ผมไม่ได้หมายถึงเชือกบันไดที่เอาไว้ปีนนะ หมายถึงลักษณะการแบบ เคยเห็นเชือกบันไดที่ ม้วนๆไว้บนเฮลิคอปเตอร์แล้วเขาปล่อยลงมาอะไรประมาณนี้ คือประมาณนั้นนะฮะ น่าจะนะ อันนี้ไม่ชัวร์ ดูฮะ ไหลลงมา และนี่ก็ เป็นการเจาะ reinforce เอ้ย การเจาะ hatch ที่ถูก reinforce ไว้แบบหยาบๆนะฮะ ต่อมาเป็นหน้าโหลดของ Melusi นะครับ ก็ ไอคอนก็จะเป็น ต้นไม้ ไม่รู้ว่าต้นไอ้เบาบับหรือเปล่านะ ในแอฟริกาเนี่ยไม่รู้นะ ผมไม่ชัวร์นี่ฮะ นี่ครับ เป็นแบบนี้ ต่อมาก็เป็น loadout นะฮะ ก็ รู้สึกว่าเป็นลูกซองซูเปอร์ 90 ที่ฟอร์ใช้หรือเปล่าวันนี้ไม่แน่ใจนะ แล้วก็ปืนเดียวกับ รีชั่น แล้วก็ปืนสั้นของเขาเรียกว่าอะไรของ เป็นปืนสั้นเดียวกับโซเฟียกับ อีล่านะครับ ก็ ให้มา Impact กับ Shield นะฮะ นี่เป็นภาพของ Melusi ตอนน่าจะได้ตั้งอุปกรณ์นะฮะ นี่ชัดเลย อยากรู้ว่ามันใช้ แต่ไอเอทเนี่ยรู้นะว่ายังไงมันก็ต้องเจาะรีฟอร์สแน่นอน แต่ Melusi เนี่ยว่าอุปกรณ์มันจะทำอะไรได้มากกว่านั้นหรือเปล่า โอเค แล้วนี่ก็อีกภาพนึงครับภาพสุดท้ายอ่ะ ก็ประมาณนี้ มันจะมีไฟขึ้นมาด้วย หรือว่ามันเปิดใช้งานแล้วมันก็เลยกลายเป็นแบบนี้ อันนี้ไม่แน่ใจนะฮะ อันนี้อาจจะแบบว่าติดตั้งอยู่ ติดตั้งไว้เตรียมพร้อมใช้งาน อะไรนี้ใช้งานแล้วไม่แน่ใจนะฮะ อาจจะใช้งานได้มากกว่าหนึ่งหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ รอดูตอน 5 ทุ่มวันนี้ฮะ 5 ทุ่มวันนี้นะครับ ย้ำว่า 5 ทุ่มวันนี้ ยูบิก็ จะเอามาลงแล้วก็รอดูพร้อมกันนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ